สวัสดีพี่น้องป้องปายด้วยครับมื้อนี้กลับบ้านมาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอจตุรพักตรพิมาน บ้านลิ้นฟ้านะครับ หมู่2ตอนนี้เราอยู่กับคุณนายพรนะครับ คุณแม่ของดนเอง
จ้า สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เฮากะสิมากินแจ่วฮ้อนนะครับ อันนี้น้องเสนะครับทำไว้ให้นะครับ น้องเขยเนาะอาถ่ายไปหาน้องเขยหน่อย
สวัสดีครับ
น้องเตรียมไว้ให้น่ารักมากเลยนะครับ แล้วก็ตากล้องก็เป็นน้องดีมสุดสวยเนาะเดี๋ยวน้องดีมจะกินซอยจุให้ดูพี่น้องขอกินบ่เป็น
โอ้ยคืออันนั้น
ขอกินบ่เป็นซอยจุ
อันนี้กินได้เลยติผู้กินเป็น
กินได้เลยค่ะคุณยาย
แมน เฮาเอาลงหลดเนาะ
เอาเลย
ดีม
เอาลงเลยค่ะ
ลงเลยว่าตันบ่เป็น
เนื้อขาลายพี่น้อง
เออเออ
เอาเนื้อขาลายลงก่อนเลย
ขาไล่แล้วมันแขนดี
มันละคัก ลงหมดเลย นี่อุ้ยสีเลือด
โอ้ยนี่ว่ากูฝันว่า
<laughs> ประมาณไหน
เขาได้เนี่ยมาก่อนหนึ่ง
เออ
แล้วเขามาซอย
น่ะ
พอดีพอดีเถอะข้ามวันสวนวันพันตายกูเลยว่าโอ้ยนี่ที่ฝันเห็นคนกินเนี่ย
นี่โอ้ซอยมาตรฐานแห้งเอาลงแป๊บเดียวสุกเลย
มันตาย โอ้ดีเนาะ เอาลง
ซอยบางๆ
แขนเลย
ขั้นโดนมันจะหยาบ
กินเลยแบบนี้
เนี่ย
คันมันสุกไว้มันบ่ต้องให้มันอยู่โดนได้อยู่โดนมันหยาบ ตะกี้กินดีโอ้ยมันแข็ง
ได้หรือยังนี่ฮึ
ได้
ลองมึงลองมึง
ได้แล้วพี่ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ได้แล้วเนาะอ่ะ
ได้แล้ว
พี่น้อง
แจ่วฮ้อน
เนื้อขาลาย
ไงคือพอ แซ่บเดี๋ยว
แซ่บยัง
ขันแจ่วขม
แบบเล่าๆแจ่วขม
แจ่วฮ้อน
ใส่เพีย
เอาผักมั่ง
อันนี้อีกสูตรหนึ่งครับ
เอา
บอให้โดนกินผัก
กินผักยัง
กิน
เดี๋ยวผักก็กินอยู่ในนี่ไหม
อืม
โอ้ยเนื้อมันก็อยู่โดนก่อนตัวนาย
เอา
กินแจ่วตอนเดียวนึง
อืม พอละ